ตั้งแต่ปี 2561 เป็นต้นมา กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้ผลักดันและจัดสรรงบประมาณกว่า 200 ล้านบาท เพื่อขยายผลการดำเนินงานด้านระบบลาดตระเวนเชิงคุณภาพในพื้นที่อนุรักษ์ ทั้งที่เป็นอุทยานแห่งชาติ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า และเขตห้ามล่าสัตว์ป่าจำนวน 213 แห่งทั่วประเทศ และจัดตั้งศูนย์ควบคุมมาตรฐานการลาดตระเวนเชิงคุณภาพ ณ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เพื่อเป็นศูนย์รวบรวมและจัดการข้อมูลจากระบบนี้ทั่วประเทศ ที่สำคัญมีการบรรจุเรื่องการใช้ระบบลาดตระเวนเชิงคุณภาพ ในการคุ้มครองพื้นที่อนุรักษ์ในแผนปฏิรูปประเทศ และแผนยุทธศาสตร์ชาติอีกด้วย
คือปัจจุบันนะฮะเราเคยจัดการแล้วก็มีทิศทางของการอนุรักษ์ที่หลากหลายแตกต่างกันมาก แต่การใช้ระบบการลาดตระเวนเชิงคุณภาพมาใช้เป็นตัวชี้วัด เป็นตัวตรวจจับการเปลี่ยนแปลงทรัพยากรธรรมชาติที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยมันมีความชัดเจนและมีความแน่นอนกว่าการคิดวิเคราะห์และการ จินตนาการ สถานการณ์ มากกว่าในแต่อดีตที่ผ่านมา ฉะนั้นนะในส่วนของระบบ SMART PATROL นะ จึงมีจุดแข็งไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพัฒนาตัวมาตรฐานของงานองค์ความรู้พื้นฐานที่เกิดขึ้น แล้วก็เรื่องของมาตรฐานในการจัดการทรัพยากร ซึ่งนำมาใช้ในการวางแผนของการ พัฒนาในกรอบของการทำงานของเจ้าหน้าที่ในกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ในอนาคตครับ
เพราะถือว่า SMART PATROL เนี่ยอยู่ในยุทธศาสตร์ชาติในเรื่องของแผนปฏิรูปประเทศไทยในข้อ 3.3 ว่าการดูแลผืนป่าอนุรักษ์เนี่ยต้องใช้ SMART PATROL เป็นเครื่องมือในการควบคุมดูแล
The Department of National Park Wildlife and Conservation
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
or PPP.
จึงมีความพร้อมในการเป็นต้นแบบในการพัฒนาระบบลาดตระเวนเชิงคุณภาพ ให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่คุ้มครองพื้นที่อนุรักษ์และสัตว์ป่าในภูมิภาคอาเซียน ซึ่งถือเป็นภูมิภาคที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูง ที่กำลังประสบปัญหาภัยคุกคามในหลายรูปแบบ เมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2562 กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจึงจัดให้มีการประชุมระหว่างประเทศ เพื่อส่งเสริมศักยภาพ ระบบการลาดตระเวนเชิงคุณภาพ ในภูมิภาคอาเซียนสำหรับระดับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่อนุรักษ์ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ใช้ฐานข้อมูลลาดตระเวนสมาร์ท และเพื่อประสานความร่วมมือแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างกัน และยังเป็นโอกาสที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้แสดงผลงานการคุ้มครองพื้นที่อนุรักษ์ในประเทศไทย ให้เป็นที่ประจักษ์แก่ภูมิภาคอาเซียนทั้ง 10 ประเทศ นอกจากนั้นยังได้ปรึกษาหารือแนวทางการสนับสนุนจากองค์กรระหว่างประเทศ เช่นองค์กรเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศของสหรัฐอเมริกา สหภาพยุโรป และองค์กรอนุรักษ์ในระดับนานาชาติ เพื่อให้ระบบการลาดตระเวนเชิงคุณภาพ มีความเข้มแข็งในพื้นที่อนุรักษ์ที่สำคัญของโลก ในภูมิภาคอาเซียนต่อไป ปัจจุบันนอกจากมีการฝึกอบรมโครงการสร้างเสริมประสิทธิภาพ และเทคนิคการลาดตระเวนเชิงคุณภาพสำหรับเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าแล้ว ยังมีโครงการฝึกอบรมเทคนิคการปฏิบัติงานพื้นที่คุ้มครองภาคสนาม หรือหลักสูตรพยัคฆ์ไพร ซึ่งเป็นโครงการที่จัดร่วมกันระหว่างกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช คณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และสมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่า เพื่อให้นิสิตคณะวนศาสตร์ชั้นปีที่ 4 ที่ลงทะเบียนเรียนวิชา SMART PATROL ได้มาร่วมฝึกร่วมไปพร้อมๆกับเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าในเวลาเดียวกัน นี่นับเป็นความก้าวหน้าอีกระดับหนึ่ง
เรียนคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับชั้นปีที่4ครับผมอยากจะมาฝึกนะเพราะว่าตั้งใจไว้แล้วครับเพราะว่าสาขาที่เรียนคืออุทยานพัฒนาการและการท่องเที่ยวก็เคยมีโอกาสได้ฝึกแต่ว่าฝึกแค่แบบเป็นพื้นฐานทั่วๆไปเลยอยากมาลองฝึกของพยัคฆ์ไพรที่แบบว่าจริงจังดูที่ว่าเปิดเป็นหลักสูตรที่ว่าฝึกร่วมกับพี่พิทักษ์ป่าคิดว่ามันจะหนักไหมผมคิดว่าผมก็เคยฝึกรอดอนนักศึกษาวิชาทหารมาเนี่ยครับคิดว่ามันก็เป็นบททดสอบหนึ่งที่ว่า เพื่อฝึกที่ว่าให้เรา เติบโตที่มีสามารถรับแรงกดดันได้ถ้าเราผ่านมาได้เราก็เข้มแข็งขึ้นแข็งแกร่งขึ้นสามารถไปรับกับอะไรที่มันหนักหนากว่านี้ได้ภาระที่ว่าเราต้องรับผิดชอบในอนาคตในการงานที่ทำเราก็สามารถผ่านไปได้ครับ
ก็คือจะรู้คร่าวๆจากอาจารย์อย่างตัวหนูอะค่ะเรียนภาควิชาอนุรักษ์วิทยาสาขาอุทยานค่ะจะมีการฝึก SMART PATROL มาก่อนอยู่แล้วค่ะแต่การฝึกอันนี้จะเป็นการฝึกของภาคอุทยานเท่านั้นค่ะเพื่อนคนอื่นๆที่มาก็คือยังไม่เคยมีใครฝึกอะค่ะอย่างหนูจะเคยฝึกมาก่อนอยู่แล้วบ้างก็เลยพอทราบค่ะ ก็ที่คิดเข้ามาฝึกเพราะว่าเห็นว่าการลาดตระเวนเชิงคุณภาพอะค่ะมีความสำคัญต่อการทำงานในอนาคตข้างหน้าค่ะก็เลยอยากเข้ามาฝึก
เป็นประโยชน์กับการดูแล พื้นที่อุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าพื้นที่อนุรักษ์ของประเทศโดยรวมในระยะยาวเลยครับเพราะว่าเรื่องงานพวกนี้มันเป็นงานต่อเนื่องนะฮะงานของกรมอุทยานหรืองานของกรมป่าไม้กับคณะวนศาสตร์อันนี้ผมถือว่าแยกขาดไม่ได้เลยในสังคมไทยเพราะฉะนั้นมันก็คงจะต้องพยายามทำให้นิสิตที่จะจบมา มีความรู้ตรงนี้ตั้งแต่แรกๆเลย
เด็กที่จบคณะวนศาสตร์ 80% ไปทำงานอยู่ที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเพราะฉะนั้น ถ้ากรมนะเห็นว่าเราเตรียมความพร้อมไว้ให้แล้วใช่ไหมครับเตรียมความพร้อมในระดับหนึ่งก่อนที่จะเข้าไปกรมก็เบาแรง ได้งานตามวัตถุประสงค์ของกรม
และเมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2563 ได้มีการบันทึกข้อตกลงความเข้าใจความร่วมมือทางวิชาการเพื่อการพัฒนาระบบการลาดตระเวนเชิงคุณภาพระหว่างคณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช สมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่า องค์การกองทุนสัตว์ป่าโลกสากลสำนักงานประเทศไทย ณ ศูนย์ควบคุมมาตรฐานการลาดตระเวนเชิงคุณภาพกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช นี่ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีในการร่วมมือกันต่อไปในอนาคต
ผู้ใหญ่หรือทางเราเนี่ยอนุรักษ์ป่าอนุรักษ์ biodiversity เพื่อประเทศชาติเพื่อคนรุ่นหลังนะคะนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็คืออนาคตของงานอนุรักษ์ในประเทศไทย
นอกจากนี้นักวิจัยรุ่นใหม่สามารถนำข้อมูล SMART PATROL ไปใช้ต่อยอดในการศึกษาวิจัยถิ่นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าต่างๆหรือเรื่องอื่นๆที่สนใจได้อีกด้วย
การนำข้อมูลไปใช้ในปัจจุบันในเรื่องของการจัดการทรัพยากรก็มีอยู่2ทาง ที่เห็นชัดๆก็คือเรื่องการคุ้มครองป้องกันซึ่งเรานำไปใช้ในเรื่องของการป้องกันภัยคุกคามที่เกิดขึ้นทำให้เจ้าหน้าที่ทราบแล้วก็รู้ว่าในพื้นที่ของตัวเองสถานการณ์เป็นยังไงข้อมูล Smart Patrol เราได้ข้อมูลตำแหน่งสัตว์ป่าที่สำคัญในพื้นที่นั้นๆมีอะไรบ้างอยู่ตรงไหนรวมถึงข้อมูลชุดนี้นำมาสู่ในการประเมินผลในเรื่องของการสังเคราะห์ความเหมาะสมและศักยภาพของถิ่นอาศัยเพื่อนำไปสู่การจัดการและการฟื้นฟูในระยะยาวในอีกทางหนึ่งในเรื่องของการแก้ไขปัญหาสัตว์ป่าผมยกตัวอย่างอย่างกรณีช้าง กระทิงหรือลิงที่ออกนอกพื้นที่ป่าอนุรักษ์เราจะเห็นได้ว่าพอใช้ข้อมูล Smart Patrol ซึ่งเป็นข้อมูลพื้นฐานในภาพใหญ่เราคลี่ออกแล้วเราจะเห็นศักยภาพของพื้นที่ภายหลังการประเมินว่าพื้นที่บริเวณไหนเป็นพื้นที่สำคัญมีสัตว์ป่าใช้อยู่มีสัตว์ป่ากระจายหากินอยู่ดั้งเดิมและก็ยังมีพื้นที่อีกบางส่วน ที่จำเป็นที่จะต้องฟื้นฟูและมันจะเป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญ ภายหลังจากการฟื้นฟูและมีแนวทางในการกำหนดมาตรการในการจัดการพื้นที่ในชัดเจนเป็นการดึงสัตว์ป่าที่อยู่นอกพื้นที่ป่าอนุรักษ์นะฮะกลับเข้ามาสู่ในพื้นที่ธรรมชาติหรือในขอบเขตของพื้นที่อนุรักษ์ตามเป้าหมายของกรมอุทยานแห่งชาติได้ครับ
ผลตามมาวันนี้นอกจากป่าแล้วถ้าไม่ลดแล้วนะครับ กรณีในเรื่องของคดีต่างๆ ลดลงอย่างเห็นได้ชัด วันนี้ระบบลาดตระเวนคุณภาพ เราไปคว้าเอา camera trap ของการวิจัยสัตว์ป่ามากล้องดักถ่ายภาพสัตว์ เรามาบวกกับที่เมืองนอกเขาเรียกว่า spy camera ก็คือกล้องดักถ่ายนี่แหละ เอามาพัฒนาไงครับ เอาพัฒนาในการที่ดักจับ คนที่เข้าไปกระทำผิด เพราะว่าเนื่องจากว่าพอสัญญาณ alert ในกรณีที่มีคนผ่านปั๊บเนี่ยที่ war room ก็จะส่งคนเข้าไปในจุดนั้นที่กล้องตั้งอยู่ เราสามารถที่จับคนที่ เข้าไปในพื้นที่ก่อนที่จะเกิดการทำผิด
ช่วงหลังๆเนี่ยเราเริ่มมีการเขาเรียกว่ามาตรการจับก่อนตัด ที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นในภาพข่าวนะฮะมีไม้กองอยู่มีซากสัตว์กองอยู่เต็มไปหมด แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ก็มานั่งนะฮะมีผู้ต้องหานั่งก้มหน้าก้มตามีญาติพี่น้องมานั่งร้องไห้ เราเห็นแต่ภาพอย่างนี้ แต่ถามว่าข้อหนึ่งเกิดอะไรขึ้น ทรัพยากรถูกทำลายไปแล้วไม้ถูกตัดสัตว์ถูกฆ่าไปแล้ว มีคนที่นั่งเกลียดเจ้าหน้าที่คนที่นั่งร้องไห้เพราะ พ่อแม่ ลุงป้าน้าอาถูกจับกุมอยู่เด็กๆที่เราพยายามสอนมาเนี่ยให้เขารักธรรมชาติยังไงเขาก็ไม่รักเราแน่นอน เพราะมันเกิดเหตุอย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้น การจับก่อนตัด ตอบโจทย์ได้ดีที่สุดคือ เราสามารถปกป้อง ทรัพยากรไม่ให้เกิดการตัดบางครั้งเขายังไม่ทันทำผิดแต่ว่าเขามีอุปกรณ์อย่างเงี้ยเขาก็ได้รับโทษอยู่
ระบบการลาดตระเวนเชิงคุณภาพนะคะก็ค่อนข้างที่จะเป็นความหวังของกรมอุทยานที่เราจะมีฐานข้อมูลขนาดใหญ่เนี่ยที่เราสามารถศึกษาแนวโน้มของทรัพยากรได้ อย่างต่อเนื่องค่ะแล้วก็ในอนาคตมองไปถึงในอนาคตอีกมันต้องถูกพัฒนาขึ้นไปอีกเนี่ยค่ะ
ตอนนี้เราก็มีการประเมินกันอยู่ตลอดเวลานะครับผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ต้องขยายผลนะรวมไปทั้งบางพื้นที่ซึ่งระบบ smart ที่อาจจะไปแล้วแต่ยังน้อยอยู่ทั้งนี้นั้นต้องยอมรับว่าด้วยงบประมาณแต่ท้ายสุดกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับก็จะพยายามผลักดันเรื่องนี้
วันนี้ชี้ให้เห็นว่าระบบลาดตระเวนคุณภาพจากเพียงแค่ทุ่งใหญ่ห้วยแข้งที่เป็นมรดกโลกเราขยายผลมาถึงกลุ่มป่าตะวันตก วันนี้ลาดตระเวนคุณภาพสามารถคุ้มครองดูแลได้วัดจากอะไรครับวัดจากข้อมูลที่เราเก็บขึ้นมาจากทั้งประเทศวันนี้เนี่ยคนของเราสามารถดูแลพื้นที่ครอบคลุมพื้นที่ได้เกือบ 100%
แล้วก็วันนี้ก็ทำให้จิตวิญญาณของพวกผู้พิทักษ์ป่าพวกหัวหน้าก็ดีเนี่ยรู้สึกว่าเขาได้ทำหน้าที่เต็มที่แล้วก็ได้ใช้ข้อมูลที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่เป็นการสร้างความร่วมมือแล้วก็ที่สำคัญก็คือเวลาที่เขาสื่อสารเนี่ยเขาจะรู้ทันทีว่าทรัพยากรของใครอยู่ที่ไหนเป็นความสำเร็จที่เราทำให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชในวันนี้เนี่ยไม่อายใครเลยครับทั่วโลกทำงาน เต็มประสิทธิภาพจริงๆ
ในฐานะหนึ่งในองค์กร จากต่างประเทศนะคะคือเราเป็น INGO เนี่ย พอเราไปนั่งอยู่บนโต๊ะกับ WWF ประเทศอื่นเนี่ย เขาจะมองมาประเทศไทยแล้วบอกว่า you lucky มากที่ you มีระบบ อุทยานที่ centralized และเข้มแข็งอย่างของเมืองไทยนะคะเพราะฉะนั้น WWF Thailand รู้สึกเป็นเกียรติและโชคดีอะค่ะที่ เราได้ทำงานในประเทศและใน context ที่มีระบบการจัดการบริหารอุทยานได้ดีมากนะคะเป็น best practice ของโลก
ด้วยเราแก้ไขพรบ2ฉบับก็คือพรบอุทยานแห่งชาติกับพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า ซึ่งผม ตั้งมั่นตั้งใจนะครับว่าเราจะขยายเนี่ยระบบ SMART PATROL ให้ครอบคลุมทุกหน่วยงานทั่วทั้งประเทศครับ